ก้มมาครับก้มมาก้มมาถอดหมวกเลยครับถอดหมวกออกถอดหมวกออกอ่าแล้วก้มมาหน่อยก้ม
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ
อ่าก้มมาหาท่านก้มมาหาท่านอ่าอย่าโดนตัวท่านนะครับอย่าโดนตัวท่านนะครับคุณแม่
ครับขณะนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกา
เดี๋ยว ต่อต่อแถวเลยต่อแถวเลยนะครับ
สี่สิบสี่นาทีนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านได้
เดี๋ยวแจกกันหมดเลยนะฮะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะครับทุกท่าน
จาริกธุดงค์นะครับ ออกจากวัดพญาไม้นะครับ
เป็นแถว
เป็นเวลาเจ็ดโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับพี่น้อง
ไม่ไม่ถ้าลองถ้าเราหวานจะแจกเลยถ้าลองถ้าลองหวานแจกเลย
ขอบคุณเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะอสมเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับ
โอเคครับครับ
ทั้งสองมูลที่นะมูลที่ประชานุกูลราชบุรีแล้วก็
โอเคใครที่จะรับของนะครับแจกทานนะครับมารับได้เลยเป็นแถวนะฮะเป็นแถว
เช้าเลย
นะครับเป็นแถว เว้นระยะด้วยเว้นระยะห่างด้วย นะครับ นะครับเว้นระยะห่างด้วยนะครับ หยิบหนึ่งชิ้นแล้วออกได้เลยออกเลย นะครับหยิบหนึ่งชิ้นแล้วออกเลย นะครับเป็นแถว เป็นแถวไม่ต้องคุณลุงออกเลยคุณลุง รับออกเลยนะฮะ เออคุณลุงออกเลยคุณลุงเพื่อลายสก๊อตโอเค นะครับ ออกเลยนะครับออกเลยนะครับคนละชิ้นหนึ่งชิ้นนะครับออกเลย
ครับนี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับที่วัดพญาไม้นะครับ
ครับ
ที่พี่น้องเรา
ครับร่วมบุญกันอนุโมทนาบุญกันนะครับหยิบเลยหยิบเลยนะครับ
ชาวราชบุรีนะครับที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับก่อนที่หลวงตาท่านจะธุดงค์ออกจากวัดพญาไม้นะครับ
เออหยิบเลยหนึ่งชิ้นคนละชิ้นไปไปโอเค เวียนออกเลยนะครับ ได้ครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ นะครับตาก็เดินออกแล้ว
กระเป๋าพี่กระเป๋าไว้ข้างหลังครับกระเป๋าไว้ด้านหลังกระเป๋าด้านหลัง
นะครับ นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
กระเป๋าไว้ข้างหลังเลยครับกระเป๋าไว้ข้างหลังเลยครับ
ไม่ต้องแย่งกันนะครับไม่ต้องแย่งกัน นะครับเออนะครับได้บุญนะครับได้บุญ
ยกน้ำก็ได้ครับยกน้ำด้วย
อ่า รับแล้วเวียนออกเลยคุณลุง
น้ำเลย
นะครับ
น้ำถวาย
มาอีกแล้ว โอเคเวียนออกเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันยังไม่ทันครับพี่
ครับอ่าคุณจิตเรียบร้อยแล้วอ่านะครับเวียนออกเลยเวียนออกเลยนะครับ อ่าดูดูดูให้พี่เขาด้วยดูให้พี่เขาด้วย นะครับ นะครับมาเลยนะมามาทางนี้มาทางนี้เลยฮะมาทางนี้เลยฮะคุณอา นะครับมาทางนี้เลย
เรื่องนี้
นะครับร่วมกันครับแบ่ง
พี่ ป้าครับเอากระเป๋าไว้ด้านหลังครับ
ถวายหลวงพ่อนะฮะ
เทกระเป๋าเอากระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลังเลยครับกระเป๋ากระเป๋าไว้ข้างหลังเลย
อ่าคนละชิ้นสองชิ้นนะครับร่วมบุญกันนะครับใครยังไม่ได้เดินเลยใครยังไม่ได้เดินมา
น้ำขึ้นมาเลยครับยกน้ำขึ้นมาเลยยกน้ำเลยครับ
นะครับ
น้ำขึ้นมาเลย
นะครับ นะครับเออโอเค
ยกน้ำขึ้นมาเลยครับย
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ที่หลวงตาท่านได้ธุดงค์ออกจากวัดพญาไม้ ก็มีพี่น้องนะครับ ท่านได้มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาถวายน้ำถวายสิ่งของต่างๆนะครับ ดอกไม้ ขนมนมเนยต่างๆนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ทุกคนด้วยนะครับ
ยกน้ำจับน้ำไว้นะครับยกน้ำจับน้ำไว้
ดวงอาทิตย์ขึ้นแต่เช้านะครับวันนี้พี่น้อง ร้อนแต่เช้านะครับวันนี้
รบกวนถวายไว้หน้าศาลาเลยนะครับ
ครับก็เมื่อคืนพี่น้องของเรามาร่วมทำบุญทำวัดเย็น มาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับแล้วก็นำน้ำนำสิ่งของ ต่างๆนะครับมาถวายหลวงตานะครับเมื่อคืนก็
ไปใหม่ไปต่อใหม่
เยอะมากนะครับ
ไปข้างหน้าเต้ไปข้างหน้าเต้ หลวงปู่เหยียบแล้วเก็บไปเลย ตาเหยียบแล้วเก็บไว้กลับไปบูชา
พี่
ขออนุญาตยกไปไว้หน้าศาลาเลยนะครับ
มันเป็นนายกเหรอ
เหยียบเหยียบเหยียบเงา น้ำรบกวนยกไว้ที่ยกน้ำจับน้ำไว้เลยนะครับ ดอกไม้ส่งมาเลยครับน้ำยกไว้ที่ศาลาให้หน่อยครับ ถ้าไว้มงคลก็เอาไว้ครับ เอาไว้ถวายนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถือไว้ได้ถือไว้ได้ถือไว้ได้ ห้ามปูห้ามปู
ที่เหลือไว้หน้าศาลาได้เลยครับ
แบ่งกลับไปดื่มที่บ้านก็ได้นะครับแบ่งกลับไปดื่มที่บ้านนะ
สาธุครับผมสาธุครับสาธุบุญกับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผม
น้ำแบ่งกลับไปดื่มที่บ้านนะ
ยามเช้าๆนะครับ
ยกน้ำขึ้นได้เลยนะครับยกน้ำขึ้นได้เลยนะครับ
ครับน้ำแบ่งกลับไปดื่มที่บ้านแบ่งกลับไปดื่มที่บ้านวางได้เลยครับวางได้เลยครับส่งมาได้ส่งมาเลยครับ วางได้เลยครับวางได้เลยครับ
ยกน้ำขึ้นไว้เลยนะครับ
เก็บกุหลาบให้เก็บดอกไม้นี่เก็บไปเลยครับเก็บให้น้องคนเดียว
ดอกไม้กลับไป ที่บ้านได้นะ หลวงตาเขาให้แล้วก็กลับไปบูชาได้ครับดอกไม้เดี๋ยวน้ำไว้
ยกน้ำขึ้นกันเลยนะครับยกน้ำขึ้นกันเลยจับน้ำกันไว้
ที่ศาลา ได้ครับกลับไปได้ครับดอกไม้กลับไปได้เลยนะ
น้ำแบ่งกลับไปดื่มที่บ้านได้
น้ำแบกกลับไปได้คนละขวดสองขวดนะครับ ที่เหลือถ้าไม่มีก็ยกไปไว้
ข่าวประชาสัมพันธ์จากงานพัฒนาชุมชนเทศบาลตำบลหลักเมือง
น้ำแบ่งไปไว้บ้านครับ
ได้เปิดลงทะเบียนเพื่อรับเบี้ยยังชีพนี้ หนึ่ง ผู้สูงอายุที่มีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์
ครับตอนนี้ก็ออกมาหน้าวัดแล้วนะครับ วัดพญาไม้นะครับ
ในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
น้ำวางได้เลยครับ
นับจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อย
ตำบลโคกม่อนะครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ
หกสิบหก หรือเกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหก
เอาน้ำวางไว้ก่อนครับ
สอง มีภูมิลำเนาในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลหลักเมือง
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ
หรือผู้ที่ย้ายทะเบียนบ้านใหม่
ทางช่อง YouTube
ก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สาม ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้อง